กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขคู่สู่คนเนาะ เพราะว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวสีพอง channel พี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้บ่าวสีพอง channel ก็ได้มาสัมภาษณ์เอื้อยผู้หนึงเนาะหรือว่าสาวผู้หนึงเราเป็น สาวใหญ่แน่พี่น้องเนาะอ่า เราอยากเปิดใจเนาะพี่น้องอ่า บ่าวพองก็สิได้มาสัมภาษณ์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าและ รายละเอียดเบื้องต้นก็บ่าวสีพองก็ยังบ่ฮู้ปานใดเนาะ อ่าสิไปสัมภาษณ์นำกัน ถามกันเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าเป็นจังใดเนาะอ่า ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าทักทายสบายดีนำกันเลยเนาะพี่น้องว่า เป็นจังใดนะพี่น้องเนาะไปกันเลยพี่น้อง สบายดีเอื้อย
โดยสบายดี
อ่า อ่า ขอโทษเด้อเอื้อยเด้ออันชื่อเสียงแห่งนามเจ้าจังใดเนาะแนะนำเพิ่นนะ
ชื่อพินเนาะ
ชื่อพินโดย อ่าอายุอายุเท่าไหร่
อายุสามสิบห้าแล้วเนาะ
โอ้อายุสามสิบห้าปีเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่า มีลูกจักคนแล้ว
สองแล้วเนาะ
สองคน
สองคน
โอ้ลูกนี่เข้าโรงร่ำโรงเรียนบ่หรือว่าแนวใด เข้าอยู่บ่
แม่นเข้าโรงเรียน
ผู้เอื้อยอยู่ห้องใดเด้อ ลูกเจ้าเรียนอยู่ห้องใดอะผู้อัน ใหญ่เนาะ
ผู้ใหญ่อยู่มหนึ่งเนาะ
โอ้ถือว่าใหญ่แล้วเนาะผู้ใหญ่เนาะอายุจักปีแล้วผู้ใหญ่
สิบ สิบเอ็ดปีแล้วเนาะ
โอ้สิบเอ็ดปี และผู้ที่สองจักปีอะ
หกปีผู้ที่สอง
หกปีเนาะโอ้พี่น้อง ผู้ที่สองนี่ก็เข้าโรงเรียนคือกันบ่
แม่นเข้าโรงเรียน
โอ้ ห้องใดผู้ที่สอง
เพิ่งเข้าปีนี้เนาะ
อ๋อ เข้าปีนี้
แม่น
เข้าปีนี้สิเข้าห้อง ห้อง
ปหนึ่งเนาะ
ปหนึ่งเลยบ่โอ้ปหนึ่งเนาะ อ่า หลายๆคนก็สิได้รู้ทราบชื่อเพิ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ และเฮาก็ สิถามเพิ่นต่ออีกเทื่อนึงเนาะอ่า และเออถามขอถามอีกเด้ออันว่าทางครอบครัวกันสาเหตุต้นปลายมามันเป็นหยังถึงเลิกลากันได้เนาะ ถึงเลิกลากันนะ
บ่เข้าใจกันเนาะก็เลย
อ๋อบ่เข้าใจกัน
ไปกันบ่ได้นี่แหละประมาณนี้แหละ
โดยเอา อ่าหลายคนก็อาจสิได้รู้เนาะคำว่าบ่เข้าใจกันมันก็แต่ละคนมันก็เหตุผลมันก็บ่คือกันเนาะหลายๆคนมันก็บ่คือกันพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
บางคนก็ แบบนั้นแน่บางคนก็แบบนี้แน่ก็เหตุผลมันบ่คือกันเนาะพี่น้องเฮาก็สิบ่เว้ายาวเพราะว่า คำว่าบ่เข้าใจกันก็ เอฟ ซี ก็คือสิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะอ่า แล้วก็ อ่าเด้อเด้อพร้อมเอาเลย อันว่าทั้งเอื้อยก็กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยังเนาะยังแต่เช้าอยู่
อ๋อยังทันได้กินเนาะ
แม่น
อ่าทางบ่าวสีพองเองก็ยังบ่ได้กินคือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าก็มาถ่ายทำเพิ่นก่อนนะ แต่ เฮาอยากถามสาวสาวพินเนาะอ่าสาวพินว่า สมมุติว่ามีทาง เอฟ ซี ทางบ่าวพองสนใจนี่ สาวพินสิไอ้เปิดใจโอ้ลมอยู่บ่สาวพิน
เปิดเนาะเพราะว่าเราก็โสดมาหลายปีแล้วอะนะก็
อ๋อ อ๋อ ก็อยากมีคนคุยเนาะ
แม่นก็อยากมีคนคุย
เอออันว่าเอื้อยก็โสดมาจักปีแล้วเนาะ
ก็ประมาณสามปีกว่าแล้วเนาะ
สามปีกว่าโอ
แม่น
้ บ่น่านะเพิ่นจังว่าเพิ่นเหงาเนาะเพิ่นอยากให้หาคนโอ้ลมเพิ่นเนาะแล้วก็อยากหาคนคุยว่าซั่นซะ แต่เอาสาเหตุที่ว่าเพิ่นเจ้าอยากเปิดใจก็มันเจ้าก็อยากหาคนโอ้ลมเนาะ แล้วขาดเสาหลักของครอบครัวนำแม่นบ่
แม่น แม่น
อ๋อแล้วก็ เพิ่นก็อยากหาคนที่ดีเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าคนใดๆที่ว่าสนใจเพิ่นก็อยากหาแบบ คนแบบใดคนโสดเนาะคนอืมคนโสดคนบ่
แม่นคนโสดแล้วก็แบบฮักลูกเฮานำแบบซี้นะแบบเฮาก็
อ๋อ โดยโดย
มีลูกเนาะ
ก็อยากก็อยากก็อยากให้ฮัก
แม่น
ฮักเฮานำแล้วก็
เฮา แม่นฮักลูกเฮานำแม่น
ลูกเนาะเอาให้ฮัก เฮาก็เป็นผู้หญิงที่ ครับ
แม่นเฮาก็เป็นผู้หญิงที่มีตำหนิเนาะเป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายก็อยากให้มีคนที่รับเฮาได้หั้นนะ
เอา
เข้ามาหั้นนะ
เจ้าอ่า
แม่น
เอฟ ซี ทางใดที่ว่าได้ยินก็คือสิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางเราเว้าก็ให้ ให้เข้าใจเลาแล้วก็ให้ฮักลูก
โดย
เรานำเพราะว่าเราก็อยากหาคนจริงใจเนาะพี่น้องแหละมาเป็น เสาหลักของครอบครัวแน่เนาะพี่น้องอ่า
โดย
แล้วก็บ่มีคนสร้างสาพาสร้างสาว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็
อยู่สามแม่ลูกเนาะข้อยก็เนาะ
โตคนเดียว เออโตคนเดียวอยู่สามแม่ลูกแหละ
อยู่เรือนสามแม่
เสาหลักครอบครัวก็ยังบ่มีตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเพราะว่า แต่ว่าเราก็ยัง หา เลี้ยงด้วยชีวิตตัวเองเนาะเราก็ เพราะว่าเสาหลักครอบครัวก็ยังบ่มีพี่น้อง
โดย
แต่เราก็อยากหาคนคุยแหน่ เพื่อเจอคนที่ดีนะพี่น้องแต่ แต่คนที่เข้ามาก็ให้ จริงใจกับสาว
เป็นโสดเนาะ
สาวพินเพิ่นโดยเป็นโสดในเด้อพี่น้องเด้อคำมีลูกมีเมียก็ ทางสาวพินเพิ่นก็ บ่อยากโอ้ลมปานใดเนาะย้าน
แม่น
ผิด ผิดคองแน่และบ่อยากไอ้โอ้ลมผิดต่อครอบครัวแน่
โดย
นะเพิ่นว่า อ่าทางเอื้อยก็เคยไปหาเงินบ่หรือว่าหาเงินหาคำบ่หรือว่าทางประเทศไทย
เคยเนาะเคยไป
อ๋อไป จักเดือนดนอยู่บ่
ก็เฮามีลูกเนาะก็ไปๆมาๆเพราะว่า
อ๋อคิดฮอดลูก
แม่น
โดยเข้าใจ
เพราะว่าลูกเฮาก็บ่เคยห่างแม่หั้นนะ
อ๋อโดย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 
เพราะว่าเฮาก็ คือว่าแหละไปๆมาๆแหละคิดฮอดลูก
อ่า เฮ็ด เจ้าเฮ็ดงาน อยู่ฝั่งไทยเนาะอ่า
แม่น
ได้เงินเดือนเท่าใด
วันละสี่ร้อยเนาะ
โอ้วันละสี่ร้อย
แม่น
โอ้ก็ได้หลายอยู่เลยเนาะ หลายเติบอยู่หักหักชื่อกินเองบ่หรือว่าได้เช่าห้องอยู่เป็นจั่งใดเนาะ
แม่นเช่าห้องอยู่
โอ้ค่าใช้จ่ายก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ
หลายเพราะว่าเราต้องเลี้ยงลูกนำเนาะ
โอ้ เดือนหนึ่งนี่สิเหลืออยู่จักพัน
คือเห็นนั่นแหละ ก็แล้วแต่เราประหยัดได้เนาะอันนี้นะ
โอ้ <laughs> ต้องประหยัดดีนะจั่งได้เนาะ
แม่น
โอ้ และ อ่าปัจจุบันนี้เจ้าอยู่บ้านอยู่เรือนก็ เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เนาะ การค้า
ค้าขายเนาะแบบว่าถ้าเรามีเงินทุนก็ลงทุนเล็กๆน้อยๆค้าขาย
หากตอนปัจ ปัจจุบันนี้ถือว่ายังบ่ได้ขายหยังบ่หรือว่าจั่งใด
ยังเนาะเพราะว่า
อ๋อ
เราก็อยู่ไปจั่งซี้แหละเพราะว่ามันก็
อ๋อ
ก็เบิ่งสภาพช่วงนี้อิหยังมันก็แพงหั้นนะเราสิลงทุนค้าขายอิหยังก็ลำบากแม่น
อ๋อ ก็ฟังเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ถ้าขายแต่เก่าก็ได้ขายอยู่บ่
ก็ มันก็การค้าขายมันก็ได้ขายแหน่บ่ได้ขายแหน่มันเป็นบางมื้อเนาะ
อ๋อเป็นบางมื้อเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อันที่จริงที่เจ้าขายแต่กี้เนี่ยมันเจ้าขายหยังก็
ค้าขายแนวกินนี่แหละ
แนวกินโอ้เป็น
แม่น
หยัง
เป็น
จามเนาะเอาบ่
แม่นเป็นจามเป็นเฝอไปจั่งซี้แหละ
เฝอเนาะโอ้โดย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 
บางเทื่อก็ได้ของตลาดก็เอามาขาย
โอ้ โอ้แล้วก็เป็นคนขยันเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าได้เพิ่น
ขยันเพราะเราบ่มีนี่แหละเราต้องเลี้ยงลูกเด้เนาะ
โดยโดยแม่นแหละ แม่นก็ว่า
แม่น
ภาระครอบครัวแล้วก็
ก็มีแต่เราหาเราเป็นเสาหลักเนาะแม่น
มันมีแต่เรา โดยโดยโดย อ่าเอ่อทางเอื้อยน่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่อยู่บ่หรือว่าจั่งใด
บ่ได้เฮ็ดมาหลายปีแล้วเนาะบ่ได้เฮ็ดประมาณสองสามปีนั่นแหละตั้งแต่
อ๋อ โดย
ตั้งแต่เลิกกันนั่นแหละเพราะว่ามันก็บ่มีผู้พาเฮ็ดเนาะ
โดย โอ้โดยโดยโดย
แม่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดก็เลยแบบว่าเออก็อยู่แล้วก็ ค้าขายไป
อ๋อ
เล็กๆน้อยๆคันสิ
ข้าวน้ำเด้ซะข้าวน้ำจามปลาต้องซื้อบ่หรือว่า
ข้าวน้ำจำปาก็ กินพี่น้องเอาให้นำ
อ๋อพี่น้องหรือว่าทั้งพ่อทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ
แหน่ แม่น
โดย
ก็พี่น้องเอาให้นำแหน่เพราะว่าก็คือเห็นนั่นแหละเราก็
โดยทุกข์ยาก
เป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายเนาะแบบ
เท่าใด โดยโดย
บ่มีเสาหลักก็พึ่งพาพี่น้องไปแหน่อิหยังซี้
โดย โอ้เนาะ
แม่น ก็พึ่งพาพี่น้องก็ส่ำเห็นหั้นแหละเนาะก็เขาก็เป็นครอบครัวเขาเราก็
น่าสงสาร
เป็นครอบครัวเราจั่งซี้
โดย
แม่น
ก็คือว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็ได้เฮาก็ได้ถามทางเอื้อยเพิ่นละเอียดเนาะแม่นแม่นได้หลายคือทางเอื้อยเพิ่นว่าก็ทางเอื้อยเพิ่นก็ว่าอยากหาคนโอ้ลมแม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางเพิ่นก็โสดมาหลายปีว่าซั่นจ้ะเนาะก็
โดย อ่าโดย
ก็บ่ติเพิ่นเนาะ
โดยแม่น
ทาง ครอบครัวเพิ่นก็สิได้หาคนมาเลี้ยงอ่าลูกเพิ่นสองคนลูกน้อยเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้เขาก็
อ่า
อยากหาคนที่ว่าจริงใจเนาะแล้วก็เบิ่งแยงทางเอื้อยเพิ่น
โดย โสดนำแน่เนาะ
<laughs> แม่น
จริงใจก็
ต้องโสดนำพี่น้องเอ้ย
แม่น อ่ะคำว่าโสดหรือว่าว่าจะโสดแล้วมีลูกอ่ามีลูกมีเมียเฮาก็บ่ไหวกันเนาะเฮาก็บ่อยากตัวว่าซั่นซะเนาะ
แม่น แม่น
บางทีเฮาก็
โดยโดย
เป็นชาวโสดก็อยากให้คนที่ว่าโสดก็มาหากับเฮาเพราะเฮาก็โสดเนาะ
โดย
แต่เพิ่นมีลูกมีเมียเฮาก็บ่อยากปานใดเพราะว่าเฮาก็ย้านบาปเนาะ
โดย
ว่าซั่นจ้ะอ่ะจัง
อ่าทางเอื้อยเพิ่นก็ได้เปิดใจเนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่ทั้งท่านใดสนใจก็ให้ ติดต่อทางช่องบ่าวสีพอง channel เนาะพี่น้องเนาะ อ่า พอสีพอง channel ก็สิได้เป็นสะพานฮักให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางโทรศัพท์เราก็ เออเนาะพี่น้องลืมถามเพิ่นแหละว่าโทรศัพท์เพิ่นมีใช้บ่หรือว่าแนวใดเนาะ โทรศัพท์เจ้ามีบ่หรือว่าแนวใด
โทรศัพท์นั่นก็ มีใช้แต่ก่อนเนาะบัดทีนี้ลูกก็เอาไปใช้หั้นนะเพราะว่าลูกต้องไปอยู่บ้านย่าเขาเนาะเขาก็ต้องเอาไปนำ
อ๋อโดย โดย ลูกญาติว่าซั่นเนาะ
ก็คือว่าบ่มีหั้นแหละเนาะ
อ๋อถือว่าบ่มีเนาะ
แบบ ได้จับกันเล็กน้อยหั้นนะแบบ
โอ้ถ้าอยากคุยอยาก
บางทีแม่นบางทีลูกก็เอาไปนำแบบเขาเมื่อบ้านย่าเขาจังซี้เนาะ
ยากก็ โดยถ้าว่าอยากคุยนี่ก็ยากลำบากแหน่หน่อยนึงเนาะเพราะว่า
แม่น
ทั้งลูกแน่จับแน่หักบ่ชนใดก็บ่แพ้ลูกเนาะ
แม่นเพราะว่าลูกบางทีเขาก็ไปอยู่นำย่าเขา
โอ้ เนาะโดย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 
เขาก็อยู่นำแม่แน่อยู่พุ่นแน่จังซี้
โดย อ่าพี่น้อง ถ้าท่านใด สนใจก็ให้ติดต่อทางติดต่อทางบ่าวสีพองก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ทางที่ถ้าว่าสมมุติว่าติดต่อทางทางเพิ่นก็โทรศัพท์เพิ่นก็ ลูกเพิ่นยึดไปแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> ดิ้นก็เล็กน้อยเพราะดิ้นอยู่หัก ดิ้นบ่หลายเพราะว่า บ่แพ้ลูกว่าซั่นจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นเพราะว่าบ่ค่อยได้อยู่นำกันกับลูกเนาะเพราะว่าลูกก็
อ่าถ้า
ไปอยู่พุ่นแน่อยู่พี่แน่จังซี้
โดย อ่าถ้าท่านใดเนาะที่ว่าสนใจเนาะ สาวพิณ อายุ สามสิบห้า ปีเนาะพี่น้องเนาะ สาวโสด รุ่นใหญ่เนี่ยเพิ่นเนาะรุ่นใหญ่แน่นอยนึงพี่น้อง <laughs> อ่าท่านใดสนใจก็ให้ ติดต่อทางช่องบ่าวสีพอง channel เนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวสีพอง channel ก็ สิได้เป็นสะพานฮักให้พี่น้อง บ่าวสีพองก็บอกอีกเทื่อนึงแหละพี่น้องครับ บ่าวสีพองก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะอ่า ถ้าท่านใดสนใจก็ให้ติดต่อกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อแล้วบ่าวสีพองสิติดต่อให้อีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่า อ่าท่านนึงท่านนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเนาะอ่าสบายดี
โดยสบาย
หลังจากเฮาโอ้ลมกับ สาวพินไปเรียบร้อยเนาะอ่า เราก็ เปิดใจนะพี่น้องเนาะให้ อ่า เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าสนใจก็ให้ติดต่อเข้ามาทางบ่าวสีพอง channel เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางเพิ่นก็โทรศัพท์ก็มีอยู่หัก บ่ให้ลูกเนาะลูกยากครับ บ่ให้ลูกเพิ่นก็ได้จับได้บายอยู่ก็เล็กน้อยพี่น้องเอ้ยถ้าว่าสิโอ้ลมกับเพิ่นก็ ยากยากเนาะพี่น้องเนาะให้ติดเพื่อความสะดวกสบายก็ให้ติดต่อทางบ่าวสีพอง channel ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวสีพองก็สิได้มาโอ้ลมเพิ่นให้อีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง อ่าสีพองก็ได้โอ้ลมกับเพิ่นไปเป็น อืมที่เรียบร้อยก็ตาม ที่บ่าวสีพองเว้าเลยเนาะอ่า คือสิเข้าใจที่เพิ่นเว้าเนาะ อ่ามาฮอดนี้ก็บ่าวสีพองก็ ขอมุกขอบใจที่ทุก เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้เบิ่งคลิปของบ่าวสีพองแต่ต้นจนจบเนาะ อ่าให้อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ไปเบิ่งอยู่ทางใดเนาะมุมใดใจใดก็ให้คอมเมนต์มาบอกบ่าวสีพองเด้อพี่น้องเด้อ อ่า บ่าวสีพองอยากรู้ว่าทางอยู่เบิ่งอยู่ทางใดเนาะพี่น้อง แต่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะอ่า อ่าบ่าวสีพองก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ อ่าไว้เจอกันที่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะอ่า บ่าวสีพองขอลาเด้อพี่น้องเด้ออ่า กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ